หลุยมีเรื่องอะไรมา
ใจไม่ดีเลยครับครับผม
ใจไม่ดีเลยครับ
คือ ดูทรงแล้วอ่ะแกคงหลอกสามคนนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
พร้อมใจกันเอาไอ้นี่ตัวเดียวเลย
เอาให้มันดำทั้งปาก
เขาพาใครมาเนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาของเขา
กีฬาครับตอนนี้ก็มีเตะบอลเล่นบาสตีกอล์ฟครับ
อ่าแต่วันนี้ที่จะนำเสนอคือ
ที่ที่ บาสเกตบอลครับ
อ่าสมัยก่อนนี่สนามบอลเยอะสนามบาสมีน้อยเดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้สนามบาสมีให้เช่าเยอะมากแล้วครับ
ครับผม
มีแบบติดแอร์หรืออะไรอย่างดีด้วย
แล้วมีเป็นทีมไหมคุณอ่ะ
มีเป็นทีมเลยครับ
เขามีทีมของตัวเองชื่อทีมว่า
มีทีมด้วย ปล่อยออสครับ
อะไรวะ
ปล่อยออส
มันเชื่อมโยงมาจากอะไรปล่อย
ปล่อยออส
เอ่อปล่อยออสก็เหมือนว่าพอปล่อยออกมาเป็นออสออสพอโตขึ้นเป็นกบกบกระโดดสูงเหมือนนักบาสครับ
ออส กระโดดนักบาสมันต้องกระโดด
ครับผม ใช่ทีมนี้ผมเพิ่งตั้งมาปีที่แล้วแล้วก็มันเริ่มแข่งปีนี้
แล้วคนที่พามาเป็นอะไรกับทีมนี้
เป็นหนึ่งคนที่ ชื่นชอบในเรื่องของอะไรหลายอย่างด้วยกัน
บาสเกตบอล
แล้วก็มาชอบบาสเกตบอลเหมือนกันซึ่งคนนี้นี่เป็นระดับมืออาชีพนะครับอันดับต้นๆในวงการบาสเกตบอลคนนี้นี่คือ
อ้าวตายแล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันรู้จักขึ้นมา
ทุกคนรู้จักกันดี อ่าเผื่อดูทรงแล้วไม่น่าชอบไม่ชอบเล่นบาส
พี่เพชรมันนักกีฬานะเว้ย
ผมรู้ผมรู้ระบายฟันรอไว้เลย
ไอ้อย่าเชื่อเขาลีลา
เขา พี่คนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อแหนมครับ
อ๋อเหรอเหรอ
โอ้ยผมรู้จักเลยแหนมไง
ระดับนี้เลย
อันน่ะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
คุณแหนมครับ
แหนมมา
โอ้ พี่กิ๊ก เหยาหมิง
เหยาเหมิงเหยาเหมิง
นี่มันเหยาหมิงชัดๆโอ้โหพี่กิ๊กดูตัวเท่าจักร
ครับผม
เฮ้ยสูงสูงเท่าไหร่เนี่ยสูงเท่าไหร่เนี่ย
แล้เลย
ร้อยเก้าสิบสองครับ
โอ้โหสูงดีมาก
ครับ
เล่นบาสอาชีพไหมเดี๋ยวนี้เขามีบาสอาชีพไหม
ถึงถึงทีมชาติไม่รู้มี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 มันมีทีมสโมสรพี่
มีมีครับมีครับ มีสโมสรเลยฮะ
มีลีกแข่งด้วย
ครับ
คุณประกอบอาชีพทางด้านนักบาสเลยหรือว่ามีอาชีพอย่างอื่นด้วย
ตอนนี้เลิกได้มาตรงนั้นแล้ว แล้วก็มาเป็นเชฟครับ
อ๋อไม่ได้เล่นบาสไม่ได้อาชีพไงนะ
ไม่ได้เล่นอาชีพแล้ว
ครับ เลิกแล้วครับ
มาเป็นอะไรนะ
มาเป็นเชฟเลยครับตอนนี้
เป็นเชฟ
เชฟ
ใช่
ใช่ครับ
มาแล้วแต่คนทำอาหารเนี่ยฮะ
ใช่คือ
ใช่ครับ
เขียงมันจะอยู่ไกลไปไหมเวลาเรา ถนัดไหมถนัดไหม
ผมจะทำอย่างนี้ครับ
บ้าเหรอ
เมื่อยตายเลยเมื่อยตายเลย
เป็นถึงเป็นถึงทีมชาติไหมครับน้อง
เป็นเยาวชนทีมชาติครับ
เยาวชนทีมชาติอ่า
อ๋อ โอเคเยาวชนทีมชาติ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะแหนม
อันนั้น
เฮ้ยเจอนานเลย
ไอ้แหนมโอ้
อย่ามาเรียน
เฮ้ยพี่พี่ออกอาการนิดๆออกอาการนิดๆออกเลิกลากนิดๆ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณทุกวันนี้เป็นเชฟเชฟที่ไหน
ได้ได้ได้เป็น Why I Love You ครับ
ไม่ไม่อันนี้นะ
โอ้ร้านดังนี่
ครับ
อยู่แถวไหนอยู่แถว
ร้านวายร้านวาย
โอ้มีหลายสาขาครับ
มีหลายสาขา
มีหลายสาขาคุณอยู่สาขาไหนนี่
เอ็มกอเทียครับ
เอ็มควอเทียอ๋อโอเคสุขุมวิทว่างั้นเถอะ
คุณไปเจอกันได้ไงมาเป็นชวนกันยังไง
คืองี้ เจ้าของ Why I Love You สนิทกันครับตีกอล์ฟด้วยกัน
ครับ อ่าอ่าโอเค
แล้วผมก็ทำร้านอาหารเหมือนกัน
อ่ะ
อ้าวเหรอเราก็มีร้านเหรอ
ครับ ผมมีร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์สองร้านครับ
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้าน Tale of Gold Mine กับ Small ครับ
อ๋อมันสายเดียวกันสายอาหาร
ใช่
ก็เลยรู้จักกัน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็เลยเล่นบาส ครับ
อ๋อเล่นๆกันก่อน
ก็คุยคุยกันอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็เห็นตัวสูงเนี่ยครับ <laughs> แล้วก็แบบเฮ้ยเล่นอะไรคือผู้ชายปกติเวลาเจอกันเนี่ยถ้ามันเพิ่งรู้จักมันก็จะถาม
มันต้องถามเรื่องกีฬา
เรื่องกีฬาหรือกิจกรรมที่จะทำร่วมกันได้อย่างเงี้ย
อืมคุณเล่นตำแหน่งเลย
เซนเตอร์ครับ
น่าจะอยู่แล้วเพราะว่าตัวสูงอยู่ใต้แป้น
อ่าอยู่ตรงกลางเวลาเข้ามายืนตรงกลางเลย
ใช่ครับใช่
ใช่
พักพวกล้อมเราไว้
เป็นเป็นตัวขึ้นขึ้นทำแต้ม
ครับ
อ่า
แล้ว
ในที่ใต้แป้นกลับเป็นตัว
แล้ว
rebound
ถูกต้องเลยครับ
รอรับลูก
อ่ารอรับลูก
ชุดลงไม่ลงกูแย่งก่อน
ครับเวลาขึ้น rebound ครับป๊อปทำไปถึงถีบไปก่อน
รับรับเข้าทีมเลย
แล้วไม่นักเลงครับไม่แต่ตำแหน่งเนี้ยบอกเลยว่าในเมืองไทยหายากมาก
เซนเตอร์เนี่ยเหรอ
เซนเตอร์หายากมากครับคนจะไม่ค่อยชอบเล่นเพราะหนึ่งด้วยสรีระของด้วย
ต้องสูง
แล้วตำแหน่งเซนเตอร์มันหนักมากครับคือมันต้องอัดกับชาวบ้านเขาอะ
อ่า
เราถึงไปถึงแชมป์ไหมทีมเรา
อืมยังครับ
ยังนะ
ไอ้ลูกออสอะไรเนี่ยเหรอ
อ๋อ
เออปล่อยออสครับครับผม
<laughs> ปล่อยออส
ได้ที่เท่าไหร่ปีแล้ว
เออที่สี่ครับ
แข่งกันกี่ทีม
เออห้าครับ
อุ้ย
กี่ทีมเขาแข่งกี่ทีมอ่ะรู้ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นนะ
หกทีมครับตอนแรก
หกทีม
หกทีม
โอเคนี่คือนักบาสแต่ว่ายังไม่ใช่แบบสโมสรอาชีพนะอันนี้เป็นแบบสมัครเล่นใช่ไหม
นี่เพื่อนเขานะ
เคยเล่นสโมสรอาชีพ
เคยครับเคย
เคยเล่นคุณเคยเล่นด้วยทีมอะไร
เคยเล่นสโมสรอาชีพครับ
โมโนครับ
ดังใช่ไหมโมโน
โมโนดังมากครับอันดับหนึ่งครับตอนนี้
รู้จักป่ะทีมโมโน
รู้จักผมบอกแล้วแหนมนี่ผมกินประจำ
อ่า
มีอะไรจะถามเพชรจ้า
พี่เพชร
ครับสบายแล้ว
พูดคำเดียวว่า
แหนมไม่ใช่หน้าอย่างนี้
อ่า อ่านี่มันดักไอ้นี่มันดักอย่างเดียวเลย
โอเค โอเค
ผู้ชายคนนี้คือพี่แหนมที่ชักชวนคุณหลุยไปเล่นบาสจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบ
ยก
อุ้ย
ทำไมเพชรจ้า
นัดกันใช่ไหมนัดกันใช่ไหม
เฮ้ยพี่ไม่ได้นะพี่ไม่ได้คุยกับใครเลย
นัดไหม หนูไม่ได้ดูใคร
ผมบอกแล้วผมเป็นแฟนคลับของคุณแหนมหน้าเขาไม่ใช่แบบนี้
ได้ฟัน ฟันดำแน่ๆ
เน่
เขาจะแบบ
เลยเดี๋ยว
ให้ฉันด
แนูแหนม
แลเธอ
คนละแหนม
แน่ๆ
ไอ้นั่นรณเดช
อ๋อเหรอฮะ
ไอ้นี่แหนมนักบาส
เออ
อ๋อ
ทำไมไม่สับขาหลอกเพราะอะไร
ก็เชื่อเขาเนี่ย
เอ้า
เอาละ
ก็เขาพูดอยู่ว่าไม่แหนไม่ใช่แบบนี้แล้วตอน
เอาละ เออ
มันพูดอยู่นั่นใช่ไหมว่าแหนมไม่ใช่แบบนี้
นี้ก็เลย พูดอยู่นั่นแล้วก็งงแล้วว่าไม่ใช่คนแบบนี้ได้ยังไงวะ
นั่น
เออดูฟันพี่สิ
พีค
พี่รู้สึกว่า เวลาเราวิเคราะห์เนี่ย
ใช่
มันก็ผิด ก็
ฉะนั้นอย่าวิเคราะห์เลย
เดาๆ
เดาเลยเพราะว่าพีคสองซี่แล้ว
ค่ะแต่ว่าไม่ต้อง
ถามจริงคุณเพชรคุณใช้พูดดักให้ดูอาการเขาใช่ป่ะ
เปล่าครับผมมีเซนส์คุ้นๆกับคนชื่อแหนม
อ่า
แล้วแหนมพี่นี่เขาทำอาชีพอะไร
อ่า
อ่า
เปิดร้านแต่งรถ
อ้าวอ้าวงี้ดีกว่า
อ้าว เอาออกอาการเลย
ครับแม่
ออกอาการ โอ้ยเฮ้ยพอบอกเปิดร้านแต่งรถหน้าเหลอเลย
ไป
หน้าเหลอเลยเราอะ
ถามเลยครับคนนี้คือแหนมเป็นคนพาคุณไปเล่นบาสเกตบอลจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
สับขาหลอกครับ
มันแล้วทำแต่งรถจริงๆไอ้นั่นพูดถูก
เหรอจริงป่ะเนี่ย
จริงครับจริงเนี่ย
ไอ้นี่หน้าซีดเลยพี่ไม่เห็นเมื่อกี้
คนชื่อแหนมแต่งรถด้วยเหรอ
เรียกออกมาเรียกออกมาแล้วท่านเป็นใครเหรออันเนี้ย
คุณคุณคุณชื่อชื่ออะไรทำอะไรที่ไหนเนี่ย
อ่าน้องเป็นใคร
อ่าชื่อณัฐพงศ์สินชัยครับ ชื่อบาร์มแล้วก็ตอนนี้
คุณบาม
ครับ
โอเค
เป็นเชฟอยู่ที่ร้านเชฟกิวแฟคทอรี่ที่จังหวัดตรังครับ
เห็นไหม อ่
หน้า
อ๋อโอ้
า
นางเอาเรื่องสองเรื่องมาบวกกัน
โหเดินทางมาไกล เดี๋ยวนะเดินทางมาหลอกเขาจากตรังเลยเนี่ยนะ โอเคโอเค
ตกลงเป็นเชฟจริงๆเป็นนักบาสด้วยไหม
เป็นเชฟจริงแล้วเป็นนักบาสไหม
เป็นด้วยครับเป็นด้วย
ทีมทีมอะไร
ตัวขนาดนี้ต้องเป็นนักบาสได้แหละ
แต่ว่าเป็นทีมของจังหวัดครับ
ทีมจังหวัดตรัง
ครับ
เอาเป็นคนตรังๆกันเนาะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อตอนนี้เป็นเชฟอยู่ที่ตรังด้วย
ใช่ครับเป็นเจ้าของร้านเอง
โอเคโอเค เจ้าของร้านเอง
ชื่อร้านอีกที
เชฟกิวแฟคทอรี่ครับ
เชฟกริล
แฟคทอรี่
แฟคทอรี่ถ้าอยากไปกินไปเลยใช่ครับ
อ๋อ อ่าโอเค
ที่จังหวัดตรังนะ
ครับ
ขอบคุณมากฮะคุณบามนะฮะณัฐพงษ์สินชัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณบาขอบคุณครับ
เอาเจ้าของอู่รถมาสิ
แหนมจริงๆนะประมาณยังไงจริงๆคุ้นๆบ้างไหม
ตัวล่ำๆขาวๆตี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 
ขาวๆล่ำๆ ไปพบกับแหนมตัวจริงครับ
ไม่เคยเจอเขา
นี่ ไอ้นี่แหละแหนม
ไม่ ไอ้นี่ก็เล่นรถไอ้นี่แต่งรถมีโอกาสสูงมาก
อ่า ไม่ผมแต่งรถที่เขาเลยเขาทำรถให้ผม
นั่นไง อะไรหลุย ไม่แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาเล่นบาส
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ่าไม่รู้แต่ว่า
แต่คุ้นๆว่าน่าจะใช่แหนม
เฮ้ยคนชื่อแหนมมีตั้งเยอะ
เออใช่
เออ
เออ
ไม่แต่คนชื่อแหนมน่าจะมีไม่เยอะ
เกิดมันวืดไปอ่ะเกิดมันวืดไปอ่ะ
ไม่น่าวืด
ไม่น่าวืด
อืมเพราะ character แหนมก็เป็นคน
เพราะ เพราะดูจากลักษณะฟันแล้วแล้วเราฉลาดด้วย
<laughs>
คุณแหนมทำอะไรที่ไหนบอกอีกทีหนึ่งคนจะได้รู้
ก็ทำร้านแต่งรถโฟล์กับออดี้ครับ
ร้านแต่งรถโฟล์กด้วยออดี้ด้วยเป็นรถสมัยใหม่หรือรถเก่าหรืออะไรสมัยใหม่นะไม่ใช่ว่าแต่งโฟล์กเต่าอะไรอย่างงี้นะ
สมัยใหม่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ร้านอยู่ไหนครับ
อยู่เอ่อหลักสี่ครับ
ที่ไหนชื่อร้าน
เอ พี อาร์ Thailand ครับ
เอ พีอาร์
แต่งให้รถแรงหรือว่าแต่งให้รถใช้ได้คือเป็นร้านซ่อมรถหรือว่าแต่งเครื่อง
Thailand สวย
ทำได้ทำได้ทุกอย่างครับ
ให้แรง
ทำได้ทุกอย่างรถแรงไปให้ช้าลงได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าอย่างพี่เอ่อพี่อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
กลัวอันตราย
พี่นิดพี่นิดฮะ
พี่เพ
พี่คณิตเขาจะเอารถไปทำเนี่ยให้เกียร์
ให้วิ่งช้า
เออให้เหลือสองเกียร์ก็พอนะเพราะว่าเขาขับแค่นั้น
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมเกียร์อื่นนี่ฝากขายที่ร้าน
เป็นนักบาสระดับไหนครับ
ก็
เล่น
เยาวชนทีมชาติ
เยาวชนทีมชาติ
ถ้วยพระราชทานคอขอ
โอ้โห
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 คือชนะเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เล่นเล่นทีมอาชีพด้วยไหมครับ
เล่นสโมสรไฮเทคครับ
สโมสรไฮเทค
ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ไหม
ไฮเทค โอ้ไฮเทคเก่งมากนะ
ไม่เล่นหรอครับ
ไม่เล่นแล้วเลิกแล้ว
ไฮเทคกับโมโนนี่
ใช่ครับที่หนึ่งที่สองมา
ลีกเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่
ตลอดเลย
ลีกเดียวกันเลยดวลกันมาเลยอ๋อ
ครับ เวลาเวลาเจอกันเหมือนดาร์บี้แมตช์เลยครับทุกคนจะชอบดูมากไฮเทคกับโมโน
อ๋อแล้วไงไปชวนหลุยมาเล่น
คือตอนแรกผมผมก็ไปจูนรถกับเขาผมซื้อรถกับของเขา
ครับ
ครับ
คือที่
ลูกค้าเราเป็นลูกค้า
ลูกค้าครับแล้วก็จูนรถกับเขาด้วยแต่งรถกับเขาเสร็จแล้วก็มารู้ทีหลังว่า
ใช่ครับเป็นลูกค้า
เฮ้ยนะบาส
อ๋อนี่ชอบเล่นบาส
อืม
แล้วผมเนี่ยเพิ่งมาตอนรู้จักตอนนั้นยังไม่ยังไม่เล่นบาส แล้วจนมาเล่นเกมแล้วเล่นบาสพูดถึงบาสไปพูดมาก็ชวนกันมาเล่น
เออ
แล้วถึงได้
เจอถึงสนามจริงเป็นไง
โอ้โหตกใจเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่เหมือนในเกม
แบบ เก่งขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
คือแบบ
อ๋อเขานี่เก่งมากเลย
เก่งๆครับพี่
ก็ เยาวชนทีมชาติคุณ
ตำแหน่งเดียวกันไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
เขาเป็นอะไรเล่นอะไร
จริงๆอ่ะเขาเป็นการ์ดแต่ก่อนแล้วผอมมันนี่เยอะมาก
กาดคือไอ้คนที่ชูดยิงประตูใช่ไหม
การที่ตัวเล็กอ่ะ
ใช่ครับตัวแม่นฮะ
ตัวตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวแม่นตัวแม่น
เป็นตัวแม่น
ตัวแถวหลัง
อ่า
ใช่
ใช่ไหม
แล้วพอบึกขึ้นมาหน่อยตัวใหญ่เนี่ยเราเลยต้องการเขาไปใช้งานในที่แบบเหมาะสมอะคือเซนเตอร์ไปลุยกับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อปะทะโอเควันนี้นะ
ตัวจริงน้องแหนมของเรานะครับกีรติพานิชกิจเจริญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณแหนมเชิญ ครับ
มาคนเดียวเลย
ลูกพี่ครับ
ตัวเดียวโดด
เชิญครับ
มาเลยมาเลยปั่นซิที่สี่
ๆโดนเต็ม
แสดงว่าไอดอลไอดอลของน้องหลุยเขาคือพี่เต่าเชิญยิ้ม โอเคอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยอ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม